สวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่กับ AutoFun Thailand นะครับและเราอยู่กับรถยนต์นั่งขนาดกลางนะครับที่มีการเปิดตัวในประเทศไทยอย่างเป็นทางการเนี่ยนะครับโดยกำหนดการเปิดตัวของ Toyota Camry รุ่นใหม่เนี่ยจะเกิดขึ้นในวันที่ 3 พฤศจิกายนนะครับซึ่งในวันที่เราถ่ายทำเนี่ยยังไม่รู้ราคานะเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตราคาให้ตรงด้านล่างของคอมเมนต์นะครับการเปลี่ยนแปลงหลักๆของเจ้าตัว Camry ตัวนี้นะครับแน่นอนครับมีการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจมากมายไม่ว่าจะเป็นการตัดเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรนะครับออกจากการทำตลาดนะครับรวมถึงมีการปรับนะครับรุ่นใหม่เข้ามาอย่าง 2.5 Sport นะครับแล้วก็มีการทำให้ตัวไฮบริดเนี่ยมีความปลอดภัยเพิ่มอุปกรณ์ต่างๆนานามากขึ้นรวมถึงมีการเปลี่ยนแปลงโฉมหน้ารูปลักษณ์ต่างๆเนี่ยในระดับหนึ่งเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาพาไปดูกันว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่น่าสนใจกันบ้างครับสำหรับการเปลี่ยนแปลงหลักๆนะครับในรุ่นนี้นะครับเจ้า 2.5 HEV Premium Luxury นะครับก็คือการเปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์ภายนอกให้มีความสปอร์ตมากขึ้นมีความน่าสนใจมากขึ้นถ้าคุณมาดูที่ด้านหน้าของตัวรถเนี่ยคุณจะเห็นว่าจุดที่เปลี่ยนไปเนี่ยก็คือกระจังหน้านะครับมีการเปลี่ยนดีไซน์ให้มันมีความโฉบเฉี่ยวมีความพรีเมียมมากขึ้นในขณะเดียวกันเนี่ยตัวชุดโคมไฟหน้าเนี่ยก็มีการถอดไอตัวที่เป็นโคมสีฟ้าๆออกหมดเลยเรียกว่ามองเผินๆเนี่ยคุณจะไม่รู้เลยว่ามันเป็นเวอร์ชันไฮบริดแล้วนะครับถ้ามองจากโคมไฟหน้าแต่กระจังหน้าที่เป็นสีฟ้าก็ยังมีอยู่นะยังติดตั้งมาให้เหมือนเดิมนะครับอันนี้เนี่ยถือว่ายังเอาใจกลุ่มลูกค้าที่ขับรถรุ่นท็อปอยู่บอกว่าอยากจะบอกว่าฉันเป็นตัวท็อปนิดนึงนะครับล้อลอยเนี่ยถูกเปลี่ยนเป็นขนาด 18 นิ้วในทุกรุ่นย่อยนะครับซึ่งทำให้ตัวรถเนี่ยมีความหรูหรา มีความพรีเมียมมากขึ้น และตัวล้ออลอยลายที่เลือกมาในรุ่น 2.5 Premium HEV เนี่ยนะครับก็มีความสปอร์ตดุดันมีการเล่นสีสันที่สวยงามมากขึ้น นอกจากนี้เนี่ยนะครับ Toyota เนี่ยยังมีการเปลี่ยนในส่วนของวัสดุสำหรับไฟท้ายนะครับซึ่งทำให้ตัวรถเนี่ยมีความพรีเมียมมากขึ้นสวยงามแล้วก็มีความคมกริบของตัวชุดไฟเนี่ยนะครับที่เพิ่มขึ้นมานะครับนั่นก็คือการเปลี่ยนแปลงหลักๆของภายนอกสำหรับเจ้า Toyota Camry 2.5 HEV Hybrid Premium คันนี้ครับ ถ้าคุณเข้ามาในห้องโดยสารภายในเนี่ยสิ่งที่คุณจะเห็นก็คือการตกแต่งภายในเนี่ยมีการเปลี่ยนไปนะครับมีการเลือกใช้ลายไม้ตัวใหม่นะครับซึ่งไอ้ตัวลายไม้สีเทาเนี่ยมันทำให้ตัวรถดูมีความสปอร์ตนิดนึงเพิ่มขึ้นด้วยนะครับตัวหน้าจอกลางเนี่ยถูกเปลี่ยนเป็นหน้าจอแบบลอยตัวขนาด 9 นิ้วนะครับมีความสวยงามชัดเจนแล้วก็เห็นโดดเด่นขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็ใช้ชุดเครื่องเสียงกับหน้าจอเนี่ยของ JBL นะครับหน้าจอใหม่เนี่ยรองรับทั้งส่วนของ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมีในเรื่องของ Wireless Charger ติดตั้งมาให้แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยก็จะเป็นเบาะแบบที่สามารถเป่าลมเย็นๆเนี่ยเข้ามาได้นะครับเพื่อช่วยลดอุณหภูมิในการขับขี่นะครับถ้าเป็นรุ่น HV Premium Hybrid ตัวท็อปเนี่ยนะครับ ก็จะมาพร้อมเบาะหลังเนี่ยที่สามารถปรับเอนได้ด้วยระบบไฟฟ้านะครับแล้วก็จะมีในส่วนของระบบปรับเบาะผู้โดยสารตอนหน้าเนี่ยนะครับที่เบาะด้านข้างได้ด้วยนะครับอันนี้เนี่ยถือว่าให้มาค่อนข้างครบครันเลยและที่สำคัญเนี่ยนะครับ Toyota ได้ทำการติดตั้งนะครับตัวพนักรองศีรษะเนี่ยนะครับแบบพับได้ที่ด้านหน้านะครับถ้าคุณเป็นผู้บริหารแล้วนั่งอยู่เบาะหลังเนี่ยคุณสามารถมองทะลุมาที่กระจกด้านหน้าเนี่ยได้อย่างง่ายดายมากขึ้นการตกแต่งอื่นๆภายในรถเนี่ยก็ถือว่าให้มาอย่างครบครันนะครับไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ paddle shift หรือว่าอุปกรณ์ช่วยเหลือต่างๆนานาที่มีมากมายนะครับแต่สิ่งที่เป็นหัวใจของการเปลี่ยนแปลงหลักๆเนี่ยนะครับก็คือการเพิ่มระบบความปลอดภัยหลายระบบเข้ามาในรถคันนี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูเครื่องยนต์ตัวเดิมแล้วก็ระบบต่างๆที่เพิ่มมาครับ เครื่องยนต์นะครับสำหรับรุ่นไฮบริดนะครับยังเป็นเครื่องยนต์ 2.5 Dynamic Force นะครับซึ่งทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับให้กำลังสูงสุดเนี่ย 211 แรงม้านะครับส่วนแรงบิดเนี่ยก็จะเป็นการรวมแรงบิดกันระหว่างตัวของเครื่องยนต์กับตัวของมอเตอร์ไฟฟ้าเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการตอบสนองด้านการขับขี่เนี่ยถือว่าหายห่วงแน่นอนนะครับจุดที่เป็นจุดแข็งสำหรับ Toyota Camry รุ่นท็อปมาตั้งแต่สมัยแรกๆเลยคือการติดตั้งอุปกรณ์ความปลอดภัยในรถเนี่ยที่เพิ่มขึ้นมาหลายตัวมากๆหรือว่าคู่แข่งหลายๆคนด้วยซ้ำนะครับในท้องตลาดนะครับและครั้งนี้เนี่ย ก็ให้เพิ่มมาอีกนะครับสิ่งที่เพิ่มมานะครับก็คือระบบเตือนการชนด้านหน้านะครับสำหรับรถจักรยานยนต์และคนเดินถนนนะครับรวมถึงระบบเตือนการชนด้านหลังและระบบช่วยเบรกทั้งด้านหน้าและด้านท้ายนะครับเพิ่มเรดาร์ Cruise Control แบบ All Speed มาให้นะครับจากรุ่นเดิมเนี่ยจะให้ที่ High Speed เนอะรุ่นนี้เนี่ยให้จนถึงจอดรถได้สนิทที่ความเร็วศูนย์เลยนะครับและที่สำคัญเนี่ยก็มาพร้อมระบบช่วยลดความเร็วขณะเข้าโค้งนะครับและที่สำคัญนะครับก็ยังมารวมอยู่กับระบบช่วยเหลือเดิมๆนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบรักษารถให้อยู่ในช่องนะครับระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนและอื่นๆมากมายซึ่งทำให้ตัวรถคันนี้นะครับมีความน่าสนใจมากขึ้นและแข่งกับคู่แข่งได้อย่างมากขึ้นนะครับคำถามก็คือราคารถเดิมเนี่ยนะครับ Camry เองเนี่ยก็เป็นราคารถที่สูงที่สุดอยู่แล้วในท้องตลาดนะครับมาคราวนี้เนี่ยใส่อุปกรณ์มาเพิ่มขึ้นราคาจะเป็นเท่าไหร่รอคำตอบกันครับวันที่3ครับเราจะได้คำตอบของรถคันนี้แล้วเดี๋ยวเรามาลองเทียบกันอีกทีนึงเนอะว่าถ้าเทียบคันนี้กับ Accord เนี่ยความน่าสนใจมันเป็นยังไงบ้างเพราะอย่าง Accord เนี่ยนะครับตัวรุ่นท็อปของเขาเนี่ยก็ยังเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดแต่เป็น 1.5 ไฮบริดเนอะก็อาจจะมีเรื่องของสมรรถนะที่แตกต่างกันบ้างแต่เดี๋ยวรอราคารอมาแล้วเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบความคุ้มค่ากันอีกรอบนึงครับว่า2คันนี้แตกต่างกันยังไงบ้าง และอีกคันนะครับที่จอดได้เห็นอยู่วันนี้นะครับก็คือรุ่น 2.5 Premium นะครับซึ่งเป็นรุ่นที่ทำตลาดเดิมอยู่แล้วนะครับตัวนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ตอนต้นคลิปก็คือเขาตัดตัว 2.0 ออกนะครับแล้วก็มี 2.5 Sport เนี่ยมาเป็นรุ่นเริ่มต้นแทนนะครับตัวนี้เนี่ยก็จะมีการอัปเกรดอุปกรณ์บางตัวเหมือนกันให้กระเถิบขึ้นไปเหมือนกันนะครับถ้ามามองด้านหน้าเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกก็จะมีการปรับในเรื่องของกระจังหน้านะครับเหมือนกันแล้วก็จะมีการเปลี่ยนล้อเป็นล้อ 18 เหมือนกันด้วยนะครับ อุปกรณ์ภายในเนี่ยให้มาเกิดมันก็หมดเลยขาดก็แต่ในเรื่องของระบบปรับเบาะหลังไฟฟ้านะครับแล้วก็ detail จุกจิกจุกจิกของอุปกรณ์ซึ่งจริงๆแล้วสำหรับเจ้า 2.5 Premium เนี่ยผมเดาว่าโตโยต้าเองเนี่ยตั้งใจจะเอากลุ่มลูกค้าที่เอาไว้ใช้งานในชีวิตประจำวัน แต่ไม่อยากได้รถยนต์ไฮบริดนะครับก็จะมาจับกลุ่มที่ลงมานิดนึงนะครับแต่น่าจะเป็นรุ่นที่ขายดีแหละนะครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณไปเอาตัวล่างที่เป็น 2.5 Sport เนี่ยมันจะมีอุปกรณ์ที่เราตัดทิ้งไปหลายตัวเลยไม่ว่าเป็นเรื่องของล้อลอยที่เหลือ 17 นิ้วนะครับและอุปกรณ์ต่างๆภายในรถที่หายไปมากมายนะครับแต่ถ้าเอา 2.5 Premium เนี่ยระบบความช่วยเหลือความปลอดภัยที่ผมบอกทั้งหมดเมื่อกี้สำหรับที่ยกมาจาก 2.5 Hybrid เนี่ยนะครับก็คือได้เหมือนกันหมดเลยจะขาดไปก็เช่นถุงลมนิรภัยหัวเข่าซึ่งไม่มีนะครับหรือว่าอุปกรณ์จุกจิกจุกจิกแล้วกันนะครับใช้คำนี้แล้วกันซึ่งในราคาเนี่ยน่าจะถูกกว่ากันพอสมควรเลยเพราะว่าเครื่องยนต์ที่เป็น 2.5 Premium นะครับก็เหมือนเป็นตัวเริ่มต้นของ Camry เขาแหละนะครับก็น่าจะมีราคาจำหน่ายเนี่ยที่ถูกกว่าเจ้าไฮบริดอย่างแน่นอนแต่ยังไงก็ตามนะครับแม้จะเป็นรุ่นเริ่มต้นแต่สมรรถนะของเครื่องตัวนี้ถือว่าไม่ธรรมดานะเครื่องยนต์ 2.5 ลิตรตัวนี้เนี่ยนะครับให้กำลังสูงสุดเนี่ย209 แรงม้าพร้อมแรงบิดสูงสุดนะครับ250 นิวตันเมตรเลยนะครับการส่งกำลังเนี่ยเป็นหน้าที่ของเกียร์อัตโนมัติแบบ 8 สปีดนะครับซึ่งจะแตกต่างกันจากรุ่นไฮบริดที่จะใช้เป็นเกียร์ ECVT นะอันนี้เนี่ยแล้วแต่ความชื่นชอบการตอบสนองของเครื่องยนต์อะไรต่างๆนานาเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปนะครับเกียร์เป็นคนละตัวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามผมเนี่ยตัวเนี้ยถือเป็นอีกตัวที่น่าสนใจเลยสำหรับ Camry ในรุ่นใหม่นะครับแต่สิ่งที่น่าสนใจมากกว่านะครับก็คือราคาจำหน่ายของรถรุ่นนี้นะครับเดิมทีเนี่ยก่อนที่จะปรับโฉมเนี่ยนะครับ Camry เนี่ยมีราคาจำหน่ายตั้งแต่ 1,445,000 บาทนะครับในรุ่น 2.0 นะครับไปจนถึง 1,809,000 บาทนะครับในรุ่นท็อปไฮบริดนะครับพอติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มตัดรุ่น 2.0 ไปนะครับเราก็คงจะต้องคิดว่าราคาจำหน่ายน่าจะเพิ่มขึ้นนะครับแต่ตอนเนี้ยที่ถ่ายทำอยู่ยังตอบไม่ได้เหมือนกันว่ามันเพิ่มขึ้นหรือลดลงขนาดไหนยังไงต้องไปรอดูวันที่ 3 นะครับตอน 9 โมงเช้าว่าราคารถเนี่ยจะขยับไปมากน้อยขนาดไหนยังไงแล้วมันจะเข้าไปทำให้ตัวของรถเนี่ยนะครับแข่งกับคู่แข่งต่างๆเนี่ยได้อย่างสนุกสนานมากขึ้นหรือเปล่าก็ต้องไปรอดูวันนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะอัปเดตเรื่องราคากันให้อีกทีหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องจบกันแต่เพียงเท่านี้สำหรับการพาชม Toyota Camry แบบไวๆนะครับ2คันนะครับที่เราพาดูกันวันนี้ก็คือ 2.5 HEV Premium ตัวท็อปนะครับกับ 2.5 Premium นะครับซึ่งเป็นตัวท็อปของเครื่องยนต์เบนซินนะครับอันนี้เนี่ยแล้วแต่ความชื่นชอบนะครับชอบตัวไหนอยากถามอะไรเพิ่มเติมอยากรู้รายละเอียดกับรถเพิ่มเติมเนี่ยรอวันเปิดตัวแล้วถามมานะครับเดี๋ยวเราจะตอบข้างล่างโดยละเอียดเลยครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ